พญาลาย เป็นมหาเก้าอยู่ในหันละ
เริ่มหาเก้า
คือน้ำยางก็เป็นเออ หลายเติบ คือดีมือนี่ก็
เอ็ดมาพีคือเก้าสุดเก้าสุดดื้อ พอ
อ่ะใส่เพมันทุกคนเลย
พีก็เย็นแล้ว
หวาดเลย
ซื้อเข้ามา อ่ะเบอร์พัก
ลงเลยกินข้าวละ กินข้าวแล้วทุกคนเลย
ตอนนี้ก็ ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขูทุกคนเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องอยู่ฝั่งไทยหรือว่าพ่อแม่พี่น้องอยู่ฝั่งลาวรวมทั้งพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศที่กำลังติดตามนะคะส่งคลิปไปสอนสอนกระทักทายสบายดียามเช้าๆเด้อพ่อแม่พี่น้องยามเช้าๆมื้อนี้สอนกับบิได้พาพี่พาน้องไปหากินทางเลือเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้จะสอนเราเยอะมาเอาซีนโง่เนาะ เพราะว่าเขาเจ้าอัน ลมโง่นะทุกคนสอนก็เลยว่าอย่ามาเอาซีนโง่พูดนึงแต่ปันเดียวก็แม่น้องแตนได้พ่อแม่พี่น้องแต่สอนไม่ได้เอาผู้เดียวเพราะว่าช่วงนี้งบมันน้อยนะก็เลยเอาเฮาเดียวกับเขาเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่าโง่ที่เขาล้มมันสิโตเยอะสำเร็จเนาะแล้วก็ค่าราคาโง่เขา ราคาโง่จัก ล้านแล้วก็เขาสิเฮ็ดจักพูดเดี๋ยวไปเบิ่งนำเดียวเด้อพี่น้องป้าตะเวนก็เตาะหน้าเตาะตาอยู่เนาะเดี๋ยวสอนก็สิได้ไปเบิ่งก็มานี่ บาลามอนในเจ้าของโง่กะทุกคนเอ้ย
สบายดีที่จะสอน
บ่เจ้าซื้อโง่ตัวเท่าเลยนะ
หัวหน้าไม่ได้ชื่อแต่พ่อ
มีแม่นเจ้าบ่
เป็นลูกน้องเขา
เป็นลูกน้องซื้อตัวเท่าเลยนะ
จดบัญชีแต่ชื่อโตสองล้านแปด
เสียจักพูด
เฮ็ดจดพูด
สิบเจ็ด ป้าหลายก็ได้บ่ได้คนละโทยหนึ่งค่อยซื้อเนาะเอาเฮาเดียวก็แม่น้องเตนซ้ำปุ๊
โง่พวกเยอะนึงโง่นะ
ที่เขากำลังกำลังจี้อยู่ถือว่าพ่อกินเนาะโง่ซ้ำนี่
อ่ะพอดีกิน
พอดีกินนะนะนี่ปุ๊ เขาเจ้าเผาเอาทางเผาทางจี้เลยทุกคน ตอนนี้เขาเจ้ากับเผาแล้วทุกคนทางเผาทางจี้นี่สวยดี ถือว่าโคอยู่หน้าบารมอนไปเลยเข้มน้องสะสะดวกสบาย น้ำอ้อยหน้าในบีปะแล้วเนาะ บีปะจักรอบ แดดฮ้อนคู่วันแดดฮ้อนโลดจ้าเอสาวสิค่ะ
สวัสดีจ้า
เอาจะพูด
พูดหนึ่ง
เอาพูดนึงไม่เอาเฮาเดียวก็เพิ่มบ่
ท่านก็หาคนเฮาอยู่ งบน้อย
เอาผู้เดียวโลดมันยังได้กินลายมือ
เอาผู้เดียวงบน้อย
โง่ตัวมีใหญ่ใดจะเบิ่งแม่
เดือนนึงก็มีมีจุบช้ำมีคุ้มช้
เดือนนึงก็ไปจุ๊บช้ำไปเชะมด
มีฮอด
อันนี้ทะลุหมื่นเด้
มีมี
เอา
เงินเด้อ
เออฟังในบลามอนเพราะว่าสาวสิท่าเก็บเงินไว้อ้อนรถพี่น้อง
โอ้ยรถไปเลยรถทีบ
<laughs>
รถกายานห่างอยู่เลย
รถใหญ่แล้วเอา
จักแล้วเขาวางแผนแล้วเลย
เราตบเลยไปแล้วมันก็ดำอีก เอาเผาดำๆออกมาแล้วเขาตบ
อืม
เอาเลย เดี๋ยวพยายาม
อีดอนก็มาเผาทุกคนเลย ตัวโง่เขาเจ้าจี้แล้วได้
เอาเลยเรียบร้อยแล้ว เอาภาษาเพื่อได้มาเลย
กี่แล้วสิได้ ออกมาใส่โพดทุกคนเลย
แล้วงัวมาหดออกพรรษา
บลามอนเงินเจ้าจะเฮแล้วจึงชงกันนะ
เคยได้เงินน้ำมูกจะเถอะ
<laughs> จี้แล้วแล้วเขาเจ้าจะปาดแล้วทุกคนนะ จี้ดูว่าเผาเอา
โอ้อยากเล่าดิ
มาลูกมา
เน้นไหม
เย็นรถเยอะกับเย็น
ปวดกิ้งไปแล้ว ติบ่ได้ทั้งหมดเลย
ปาดแล้วทุกคนเอ้ย ปาดแล้วก็สิได้เอามาซอยอยู่นี่นะนี่ อยู่แพยางนี่ซอยปันพูด
มัดต้ม
ค่อย ค่อยค่อยจมยันเจ้าเอ็ด เอ็ดพูดน้อยนะ
ก็พออีโน่กินเดียวลง
ทางพุ่นก็ ทางพุ่นกับปาดทางนี้ก็ซอย ซอยแล้วก็ปันพูดทุกคน
พวกดี
อีดอนน่ะไปเสื้อก็ไปนํ ไปหากินก็ไปนํสุด ดงสุดป่า
ความพญาลาย
เป็นมหาเก้าอยู่ในหันละ
เริ่มหาเก้า
คนก็เริ่มมาหลายละ ซอยเดียวเฮ็ด
เชียงเมียงยังไม่ได้
เฮงว่าอย่างนี้นะพ่อก็
เวลาเฮาไปลงกะมันบ่เข้ากับตำรา
เฮงมันติ
เอาช้ำเลยช้ำนี้บ่
เฮงใช่เฮงนะ
เอาง่ายๆเด้อตะเลอพูดค่อยนะ
เออจำนั้นละมันหลายผู้
ทางพุ่นกับกลางนำ
เจ็ดพอดีงามเลยบ่น้อยบันไดได้
ป้าตก ทางพุ่นก็น้ำผายนองสะทุกคนสะดวกสบายไกลจากบ้านพร้อม ป้าบ้านละม่อน เพื่อนังคักก็ได้จ้านะ
เพื่อพี่เพื่อน้องนะ
อืมเพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อค่อยหลายๆเด้อ พูดเรื่องค่อยนะโมเชื่อโมเชื่อโลด
ได้ได้ได้
ขอมาจัดให้บ่
ในนี่เชื่อ
ในเลยได้
แกงมาเป็นจาน
คือก็คือเนี่ย
เต้เยอะ เอ็ดชิ้นแห้งซะแล้วเนาะ
ป้าโต ปั่นไผ่กะ
แห้งแม่
อูดอยู่
บ่
ว่าได้ชิ้นแห้งตั้ง
ซอยข้างตัวไผ่เลย
คือเขาว่าแล้ว
ปันดีแล้วคัก
คือเขาว่าแล้วว่าเรือตัวได้แล้วมอนตัวเมียนอย่าแล้วนะ
หมู่คอยแต่เมืองสองคนมีแต่นั้น
ล้างล้าง ล้างพุ่งมันล้างอยู่วังน้ำเลยพอดีเกลือปลาเลยเนาะ
เกลือปลาเกลือปลาเลยน้ำ
น้ำสะดวกสบายอยู่ อือฮึ เอาเจ้าปั้นเอาโพนเจ้าปั้นเอาละเพมันนะ
พี่เอาแล้วเลย
ล้างคักๆเด้อ เมื่อกระล้างลำอี
ม่วนนะคนเลย
ยองยองเลย
ปลายังไงไว
<laughs> ล้างแล้วแล้วก็ขาวงามพร้อม
เฮาใจหน้าจะนึง
เครื่องท้องมันนะ
หมดทุกจะล่าบ่
ทางนี้กับปั่นแล้วทุกคนได้ปั่นพูดเลยได้
ไป
ปั่นไปนํซอยไปนํ
เขาบ่อยพวกมุมมือไปเฮา
เอาซอยบัดนี้
เอาเลยเอารถเนาะ
เอสิบเจ็ด เอสิบเจ็ดกล่องเอสิบเจ็ดพูด ปั่นกระดูกมันก้อน
คำพ้องใต้น่ะ จะเฮาอยู่บนละงานเนาะ
ปั่นพูดก็เคยจะแล้วล่ะทุกคนเอ้ย นี่ เดี๋ยวเขาปั่นกระดูกเพนแล้วก็แล้วละบัดเนี้ยส่วนก็สิได้เอาพูดแล้ว ถือว่ากล่องนึงก็หลายอยู่ได้นะ เพราะอยากเป็นกล่องชุดโซ่เลย บาลมอนเอ็ดเพื่อนนะ เอ็ดเพื่อน
ชิมเบิ้งซื่อๆ
แม่นบ่ชิมเด้อชุกินเด้อชิม <laughs> พาเดี๋ยวชิม ทุกคนเอ้ยเขาปั่นพูดกันเดี๋ยวได้เอาคนเลยแต่หนังมัน หาเลยเอากองเยอะๆบ่กองเลิกกันซ้ำเดียว
นั่งเถอะยามโดนนั่งเถอะ
ซีนโง่คือซีนควายทุกคนน้อยซีนควายน่ะหลาย
ได้ไหม
ได้ไหม
แล้วละบ่
ผมมีโอกาสเลยถ่ายแล้วจังน้อยก็อึก
<laughs>
ได้ถ่ายแล้ว
เขาจะถ่าย
เฮ้ยสอนเพิ่นเอาทุกคนเลย เอาแม่เอาแม่ แล้วเมื่อไร
คักแล้วบ่จะสอนดิ้วตาเบิ่งคักแล้วบ่
เอาเลยเอาเลยมาปั่นแล้วแล้วเอาแล้ว
เพนะแม่มันลักอ้อมันน้อย
เอาก่อนเอาแม่
ไปชาชิท่าคักแล้วบ่ขึ้นน่ะขึ้นขึ้นแล้วบ่
เบิ่งโอเคอยู่
เอาโลดเอาโลด
โตมันจะคือนี่เขาปั่น
ได้จับจับ
ปั่นพร้อมเลยสบายเนาะ
ป้าตัวน้อยอเลียงค่อยจะเอากองคิด
อ่าทอกออกเลยท่านจะมีไฟเอา
ชีนมันโลป้ายเลยยังว่าน้อย
โลปลาย
โลป้ายเลยเจ้าไล่ใส่กระดูกกระเดี่ยวจะไปเอาน้ำจานจะไม่ได้ได้จำนวนสองแสน
ทอกออกแล้วก็เอากองไม้เฮ้ยท่านจะมีไฟเอา
แม่ล่ะ
ชีนมันโลป้ายเลย
อายามันเลย
นี่ส่วนก็เอาแล้วล่ะทุกคนถือว่าได้หลายเติบเดี๋ยวสิเอาเมื่อปันเดียวก็แม่น้องเตนอีเธอนึงอยู่แต่เฮิรนพุ่นละทุกคนไปเดี๋ยวสอนก็สิได้เมื่อก็ไม่นะ เขาเจ้าก็พาเดี๋ยวเอาอยู่นะ ไปเมื่อก่อนทุกคนมาหากินเฮ็ดอยู่เมื่อปันเดียวก็แม่น้องแตนปันเดียวคนละครึ่ง โอ้ทางหัวหน้าเพิ่นย่างก่อนละ ย่างมือ รถอยู่พูนปะอยู่ทาง เด็กก็ซ้ำว่าเจ้านะเดี๋ยวมาฮอดเฮิรนแล้วทุกคนเดี๋ยวสิได้ขึ้นไปหาปั่นเดียวแต่เฮิรนก่อนทางแม่น้องเตนเพิ่นมาท่าแล้วพู มาท่าบอกว่าจะ เพิ่นว่าจะโทรหาเจ้าอยู่บางทีเจ้ามาก่อนละ ไปขึ้นไปปั่นเดียวอยู่เทิงเฮิรนพุ่นละ อ้าว
เดี๋ยวจะได้มาเทาะซีนก่อนทุกคนเลย โอ้ยมาแล้วก็จะได้ช่อยปันเดวอีกเพราะว่าจะได้ตัด ทุกท้องมันเนาะ
อันนั้นแล้วตัดนะ แบ่งอีบันนี้เสือ สองเธอละ
ส่งเธอแวกเลย
สองเธอแบ่งอะไร
อ่า
ปันเดียวพี่น้องเอ้ยเฮาดีนะ เอาผู้เดียวก็คือว่าละเงินบ่หลาย
<laughs> งบน้อย
งบน้อย
งบหน่อยเอาไปที่แล้ว
แบ่งครึ่งอีทุกคนเลย แบ่งกับแม่น้องเตน ปกติค่อยมักเอาพูดหนึ่งแต่สุดนี้ เงินน้อย
เฮ้ยไม่มีงบแล้ว งบหมดแล้ว
งบเมิด งบเมิดแล้วเนาะ
อันนี้ เยอะไปแปลงรถอยู่
หนังมันก็ตั้งหลาย
เมาละ
เมาแล้วบ่
เมื่อน้ำอ้อยหน้า
เซฟเป็นเซฟอยู่ละ
เหลือแต่โค้งมัน ปั่นอีรอบโซน เซอะ คือรอบนึงได้
หน่อยเดียวนึงเหรอ
<laughs> อืม เฮิงๆได้กินเท่านึงในสินงง พาได้เอ้ย พอพอพอ
ครับตัว
อืมเอาพาพันเอา นี่ ปั่นรอบสองได้ประมาณนี้แหละ บ่ได้หลายเด้ เอาไหมเอากองเลยปั่นแล้วแล้วกัน
อย่างเพมันมานี่
เพมันชื่อชื่อจอกมันบ่
ไปจอกบ่
เอาเสื้อถุงยางบ่เอ้ย
ถุงยางจอกเลยนะล้างเลย
ชื่อ ชื่ออย่างแล้วได้
จอกก็จอกเรา
จอกเหล้า
ไอ้เรื่องแบบนี้จับก็ไปเลย
ปั่นเดียวแล้วก็ได้ประมาณนี้ละ
ก็ สีถุงยางมาแต่เฮิรน
เต็มบ่ถุงยางฮะโน่
เชื่อ พอจะจอกนี่บ่
จอกก็จอกแล้วว่าเมาอะไร
เอา เมาค่อยๆดอก
สีถุงยางก็ถึงเออ หลายเติบ พอดีมื้อนี้ก็ เสื้อน้ำไม่ลาย
เอาละ
น้ำใส
เพื่อออกไปอันนั้นเมื่อละ
เอามืออีละ
เทาะอ้อแล้วก็แบ่งอีตังห้า เทาะเอาหมดแล้วก็แบ่ง
เนาะถ้าเอามาระแบงเอาเนาะ
มืออ่อนละ
อืม
มันสบาย
เต็มบ่
พอดีเต็มถุงยางนะ แสนหนึ่ง เป็นเงินไทยก็สองร้อย
สองร้อยป่า
มีฮอด
นี่แม่น้องเตนเพิ่งเอาแล้วล่ะ หลายๆเติบได้พ่อพี่น้องเอ้ยนี่ของจะสอนก็เดี๋ยวสิได้เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ก่อนเพิ่นก็เอามากินแต่เฮิรน
มากินแต่เฮิรนกินอยู่นี่
อืม เอ็ดเลิกกินมาวาด
มาเพคือเก่า
มาเพคือเก่าบ่ว่าเพิ่นมากิน
ใส่จุบ่
บ่มาเพแหละช่วยจุกินไม่ได้ หลายอยู่บ่ ปันเดียวคนละแสน เพราะว่าพูดหนึ่งสองแสน
หลายเติบเลยเนาะ
หลายเติบมันกะถ้าซีนควายสิโอ้ย เฮาสิหาเลือกเอาแต่ซีนงามๆทุกคนเอ็นนอนเพนเอ็นมาเพนะสอนมักเอิ้นนอนเพได้ได้ช่วงนี้นะกินอาหารดู <laughs> ตุยตุยขึ้นตุยขึ้น <laughs> อาหารดูกับบามือนั่งถึงดิกิ เอ็นมาเพคือเก้าสุดเก้าสุดเดือ
เฮาอยู่บ่มินนะ
เฮาอยู่
ไม่เฮาคิดเอาอยู่คกนะ
เฮาอยู่ได้ มันได้กินอาหารดีแต่เช้ามื้อนี้นะ อ่ะ อันนี้อะเครื่องท้องมันนี่แซ่บ ช่อยเนี้ยอันนี้ช่อยตัวนี้ ซีนมันอันนี้ชิ้นสันมัน ที่เหลือก็ต้มเนาะต้มไว้
อีลากินข้าวหรือเปล่า
เนี่ย ลงเล่นแล้วกันเพราะว่าไม่ได้กินข้าว มาที่มาเอาซีนโง่ก็ลงเล่นละ ซีนซุกแล้วแล้วนี่ ซี
โยแบบมันชิ้นชันมันได้นะ
คือซีนซีนมันสามารถ
ชิ้นสมัดนี่แหละชิ้นชันนะ
สามารถปะ
อืม
อืม พอปะเฮ้ย
อืม
หลายเลย
พอแล้ว
อันนี้จงไว้ต้มนะทุกคนนะจงไว้ต้ม เครื่องท้องไปเลยนะ เอ็ดกินประมาณนี้แหละ นี่ทุกคนตอนนี้สอนก็ซอยแล้วแล้วทุกคนเอ้ยสิเฮ็ดกินประมาณนี้ละบ่ว่าบ่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดนอนเพมาเพกินนะ ส่วนอันนี้ก็หนังมันน่ะตะแห้งไว้เครื่องท้องหรือว่ากระดูกมันนี่สอนก็สิได้ต้ม เลยกินได้ทุกคน ถือว่ากินคาบเดียวหมดเลยเนาะเพราะว่ามันน้อยนะซีนโง่วิคือซีนควายรอบก่อนนี่สอนเอาผู้เดียวซีนควายได้หลายหลาย รอบนี้ปั่นเดียวก็แม่น้องแตนได้น้อยทุกคนเอ้ยเพราะว่างบน้อยสุดนี้ก็กินซ้ำนี้ไปก่อนเนาะ
เอาไปเลยดิ
ไปเดี๋ยวสิได้ไปหา เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ก่อน เอ็ดเลิศต่อ ต้มแล้วบ่เพนะเพก็ยังไม่ทันได้ต้มอยู่ทุกคน เดี๋ยวสิไปหาโลเพต้มเดี๋ยวมาโคเพคนนั้นทุกคนเหลืองน้อยเพกะ กอยน้ำ เดี๋ยวไฟมันสิไหม้หม้อ นี่เขาว่าซีนโลนๆเอาขี้มาถ่า ไปไปโคเพต้มเพมันสุกก่อนวันนี้นะ มาค้าง หม้อน้อยความปึ๊บเลยแล้วนี่ ทานพดจังน้อยก็โอเคปรุงได้แหละทุกคนเลย ถ้าตัวพดไผ่ไม่หม้อแล้วทุกคนปรุงนะเพราะว่าเพมันน้อยนะ ต้มหึงกับมดเลยเลย น่าจะพดแล้วเนาะ พดอะไรล่ะปรุงก่อนนะ เพื่อมันเย็นอีกก็พอแห้งได้ ปรุงปะไว้นี่เดี๋ยวเฮาก็สิได้ซอยเบอร์พักก่อนบ่บาดเพิ่นไปเด็ดเบอร์พักมากินนี่ ปะเอาเพเย็นพร้อมนะนี่อันนี้อีก พอดี โคขี้เพให้มันเย็นให้มันฮ้อนมาฮ้อยมาคิดก่อนทุกคนเอ้ย ฮ้อยมาคิดจี้ฮ้อยแล้วนะมาขางขางไฟ ตำมาคิดแล้วก็ซอย ซอยเบอร์พักมันนะคะ คิดโคก็ต้องได้ขาง ไฟไหม้มาละ พอละเดี๋ยวไปตำก่อนวันนี้นะ คิดก็มาคิดย่างข่าได้ แม่นมาคิดในหาน พอแล้วว่านมันซื้อนี่จะเป็นแล้วมันนี่เป็นแค่
เป็นได้เป็น
รอบนี้เบอร์พักหลายอยู่เนาะ มันค่อยซอยพักนะไม่ได้พักแต่เจ้าลงท้ายจะพัก
เดี๋ยวยามมันถึงมือ
ไป
ไปใช่ไหม
ซอยเบอร์พักแล้วล่ะเดี๋ยวมามา มาพีไว้ก่อน ใส่เกลือเป็นโน่ข้างนอกตอนมานี่ ใส่ไหลมันเข้ม มาไวหึงเติบ
เชิญมันพอดีไร อ่ะใส่เพมันทุกคนเลย
เพก็เย็นแล้ว
หวาดเลย
ชิมเทๆเอาขี้มาถาพอเบา
มาเพไว้เฮอเกือบเป็นโนเปิดเฮอมันซึม
มาไว้ทีหึงก่อนขล่น เพราะมันเฮาเนื้อเฮาหนังก็ยังปรุงเคิงนะ
อารมณ์นะพักไปเลยนะขมัยไปเลยนะห้ำเลยนะ กินข้าวได้นี่ กินข้าวแห้งละกินมดอยู่บ่หลายเกมนี้นะ
โค้น้ำดิ
โคน้ำเนาะ
กระปุง ซื้อข้าวไหม้ อ่ะมือพัก
ลงเลยกินข้าวละ กินข้าวแล้วทุกคนเลย ข้าวเช้าถ้าเรากินเลยนี่ก็ประมาณนี้สิบโมงละ
มาคิดมาคิด ลืม โอ้โหสีเพชรหรือบ่ หลวงพ่อว่าหน้าตามันคือขาวแท้ ลืมมาคิด นี่ อีเพชรกะกัด กัดมาคิดเอา ตาหลายเติบเลยเนาะถ้ามากินคาบเดียวก็เมิดพอ ตอนนี้ก็ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอาไปโค่ก่อนนะทุกคน กินดิบแน่โค่แน่นะ โคสมอเพนะมันยังขมๆเนี่ย เพราะว่าลูกสาวก็ลงเล่นแล้วทุกคน อันทวรเพิ่นลงเล่นแล้วได้ เดี๋ยวสิโคประมาณนี้ละ อันนี้จงเขาบวาดกับอีพอ ไปเดี๋ยวมาค้างหม้อขึ้นก็มัน อ่ะโคสมอน้อยนี่ละ โคมันสุกสุก สุกซีนสุกจังไหนก็เอาอ้อเลยทุกคนเลย เพราะว่า ลาบนนเพแต่ละเธอส่วนต้องได้โคนะ คนตอนนี้ก็คือสิสุกละนั่น สีสันก็เป็นละโคแล้วก็ เดี๋ยวสอนก็สิได้อกเอาไปกินก่อนเพราะว่าทางโคกับประวัติเพิ่นตักละทุกคนเพิ่นหิวข้าวแห้ง หม้อน้อย นี่ ตักเอาบีได้เมิดดอกเพราะว่าจงฮลุสาวเนี่ยเพิ่นยังไม่ขึ้นมาเตาเฮน จงเพิ่นอยู่หม้อนี่แหละทุกคนไปเดี๋ยวเอาไปกินก่อน ทางลาบดิบบวาดเพิ่นตักแล้วได้นี่ ทางหัวหน้าเพิ่นตักแล้วล่ะป้ามันนี่พักหลายเด้ทุกคน คิดเพชร กับนี่ ตักพักเลยนี่พักโหสือเขาเอิ้นนะ อันนี้ผักอีเลือดผักกำพูผักโหสือเด้ทุกคน นี่ทุกคนเคยกินมั้เนาะนี่ เบอร์มันนะแปลกๆไปได้มามาทุกคนเข้าเช้าน้ำจะสอนนะนี่ของกินมื้อนี้ก็มีโคดิบ โคดิบลาบซุกลาบซุกข้าวดิบทุกคนเลยว้าวกับพี่พี่ถือโค <laughs> จะอีก้าวแห้งเลยทุกคนอันนี้ลาบซุกอันนี้ลาบดิบบ่ผิดนะทุกคนมาเด้อเขาเช้าน้ำจะสอนมีอาหารแซ่บๆทั้งหมด มามาทุกคนกินข้าว ขออนุญาตเลยบีกินดิบนี่เด้อทุกคนสอนก็กินอยู่แต่กินไม่หลายเด้อ กินเครื่องท้องมันอ่ะ เขาแม่ก็พอเพิ่นกินชั่วหมูแล้วนะ เพิ่นเยอะเพิ่นยังขึ้นมากินน้ำหลัง มันเผ็ด แซ่บบ่สีมือค่อยนะ กินเฮิรนเป็นเด้อยังมีเฮ็ดจุกินได้ คันว่าพี่แซ่บพี่เฮ็ดสุกิน อันนี้ซุกได้ อื้อหือ กินข้าวสองคนนี่นะ คันทวันก็ต้องเล่น มาทุกคนกินข้าวแรง กินข้าวเช้าว่าข้าวแรงทุกคนนะข้าวเช้าคือข้าวเที่ยง มันเผ็ดไปแล้วกันมันคือ ฟังผู้ พักกำยำนี่มันจะมี สุดยอด ไม่กินนั่นเพชรแต่หึงเลยนะ นี่ทุกคนตอนนี้สอนกับกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วถือว่ามื้อนี้สอนกับบิได้พาพี่พาน้องไปหากินทั้งเลิศเนาะเพราะว่าได้อาหารดีแต่เช้ามื้อนี้ก็เลยบิได้พาพี่พาน้องไปหากินทั้งเลิศเนาะ ดีกินลาบนอนเพลแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถือว่าคลิปนี้สอนกับบิได้พาพี่พาน้องไปหากินทั้งเลิกอะเดี๋ยวคลิปหน้าสอนกับสิพาพี่พาน้องไปหากินเนาะถือว่าคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้ละเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าอีกพบพอจะสอนใหม่เด้อทุกคน